แซ่บบ่ อื
บรอกโคลี
ม กินเนาะบรอกโคลีกินเนาะ
มีห้อย
มาเลยหิวข้าวหิวน้ำปลาลุงเอ้ย ไปรับสาวตาดำมาแม่หิวข้าวหิวข้าว แม่ก็รีบเจียวไข่ให้เลยกับต้มผักต้มเส้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักเส้นอิหยัง
เฮ็ด
อ่าเฮ็ดเฮ็ดใส่น้ำกันเบิดเลย รวมกันเบิดเลยปลาลุงไงมันยังดำๆอืมเฮ็ดเอาเฮ็ดได้
เฮ็ด ปลาลูกเฮ็ด
อืม อยู่เฮียไม่ได้กินข้าวบ่ลูกหล่ะแพง กินอยู่บ่ กินแต่มันบ่อิ่มบ่ กินบ่อิ่มคือบ่ขอเพิ่ม โมเมนต์นั่นมะเขือเทศ <laughs> บ่วงก็มี บ่วงก็มีอยากจับ เอาปลาลุงเอ้ยเนาะหลังจากมื้อเช้าเลี้ยงหลานมื้อนี้เลี้ยงลูกแล้วบัดนี้ปลาลุงเอ้ยตอนแรงนี่ กินมัมเฮ็ด อืม เอาทักทายสบายดีป้าลุงตอนสี่โมงแรงป้าลุงเอ้ยเนาะ <laughs> ไปรับตาดำมากินข้าว หิวข้าว ส่วนหลายเพิ่นเลิกเรียนมาสิหิวข้าวตลอดดอกพี่น้อยเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิหิวแฮงกว่าปกติ ลงรถมาหิวข้าวหิวข้าวว่าจ้ะ มัม แซ่บเอากินต้มผักต้มหญ้าต้มเส้นเส้นอยู่ทั้งดุมพุ่นเด้อ วุ้นเส้นมันสิอยู่ทั้งดุมพุ่นนี่น่ะ ฮ้อนได้บ่มากินต้มผักต้มเส้นป้าลุงเอ้ย บ่ได้ใส่หยังดอกน้ำจิ้มก็บ่ได้ซื้อมาเด้ก็ได้ ต้มใส่ เกลือแป้งนัวเด็กหน่อยพอ แซ่บแล้วหั่นก็ได้ นี่ก็ไข่เจียว หมักแอปเปิ้ล อืมแต่สิกินหยังกินยาบาดนี้ แล้วแรงได้แล้วมื้อนี้ปลาดุงเอ้ยเนาะข้าวแรง เอ้า วางก่อนตะเกียบกับนั่นนะพักนะนะสบายดีป้าลุงสบายดีบ่น้ำดอก
ไปไปลุง
โดยมากินข้าวน้ำดินเด้อ
กินกับมันดินเด้อ
กินข้าวกับหยังบอกป้าลุงเนี่ย
กับไข่กับแอปเปิ้ลกับผัก
เออโอเคสารอาหารครบมื้อนี้เอ้ากินมัมมัมสารอาหารแม่นหยังเกาะ กินไข่มีหยังเกาะ
โปรตีน
โปรตีนอืมโปรตีนเช่นฮะเป็นจังได
แข็งแรง
แข็งแห้งโอ้เก่งเก่งเก่ง จักแล้วปลาดุงเลยเนาะ มัม
ข้าวภูเขา
หุงข้าวแซ่บอืม
ใช้น้ำแข็งเพิ่ม
อืมใส่น้ำซอสให้พ่อม มัมมัม หนาววะดุ
หนาว
หนาวอยู่โรงเรียนหนาววะ
หนาว
แน่ไม่ดัดบอกอยู่ให้เอาเสื้อแขนยาวเด้อเกงขายาวเด้อป่ะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อู้ฮึบผัก
บรอกโคลีขาว
บรอกโคลีขาวอีกอ๋อมีบรอกโคลีสีขาวอีกป่ะดุงเอ้ย อืมอืม แมงตัวน่ะ
เฮ็ด
เฮ็ดมั่ม อืมแซ่บนัวปลาดุกเลย โอ้เห็นตาดำกินเลยอยากกินน้ำเด้ หิวเลยว่าไงสดมาเลยจืดบ่ เป็นต้มจืดไหนเนาะกันสิว่าก็คือต้มจืดเนี่ยปลาดุกอืม
จืดมือจืดลูก
จืดอยู่บ่ อืม อืมกินจืดๆพอดีละพอดีละ เป็นเข้มได้มันลวกไต อืมไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะเป็นจืดๆพอดีแหละคันมีน้ำจิ้มราดเนี่ยโอ้แซ่บเลยนี่เป็นชุกี้เลยนี่
เขาเขาไปไหน
เขาบ่ละยังอยู่ในน้ำหมอ
อืม
อืมแซ่บ อืม อืมกินข้าวเก่งแท้นี่ปลาลุงเลยใส่ไข่น้ำ อืม <laughs> น้องวินมาถ่าลิ้นจินเจ้าอยู่นี่ได้เลยเมื่อแล้วแม่เพิ่นไปเวียก มาฝากไว้นะแม่ได้ แล้วไปแกะอันโต๊ะหลังเฮียนลูกบ่ลูกเห็นบ่เออมาโห A B C D ดิ้นไปใช้ว่ะ วินได้แกะ วินแกะออก
จิ้มแพ้
อืม
คือคือใหม่ๆเนี่ย
อืมหากระซื้อใหม่ๆ ซื้อใหม่ๆน้องมาแกะออกเบิดแกะของเอื้อยออกเบิด บ่แม่นไปหรอก แม่บอกว่า ระวังเอ้ยเชอมาเอ้ยเชอสิตีก้นตูไปแกะหนังสือเอื้อยว่ะ แซ่บ
เห็นก็
อืมกินเส้นน้ำ อืม ใส่ตะเกียบให้ป้าลุงเบิ่งด้วย ป้าลุงว่าเชอรินใส่ตะเกียบเก่งแท้ว่ะป้าลุงว่า
อยากให้เบิ้งนี่ไปเก็บ
อืมอยากให้เบิ่งอยากตะเกียบอยากให้นี่ตะเกียบให้เบิ่งป้าลุงว่านี่เป็นอยู่บ่ อืมฮึบฮึบอ่ะป้าลุง
จะเป็นเนาะ
เออจับแบบนี้เนาะ อืม
นี่มือนี่ มือนี่
อืม อืมโอ้ เอามันเพียงกันนะตะเกียบ หนีบกินบ้างด้วย เก่งเนาะนี่เนาะ
โอ้
ไปโรงเรียนกันเก่งเนาะนี่เนาะ มีเพื่อนแกล้งอยู่บ่ลูกอยู่โรงเรียนน่ะ บ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ โดยมื้อนั้นเพื่อนแกล้งกำปั้นชัดคิ้ว หัวนูเลย <laughs> แล้วเจ้าไห้บ่ลูกเจ้าบ่ได้ไห้เนาะเออ
ครับแล้วพูดเก็บเนี่ย
เป็นหยังอีกเบิ่งหันกันเลย เออขาช้ำปะลุงน่ะเพชรไปช้างอีกนะ
นี่นี่
เป็นหยังตัวนี้ อ้าตัวอันนี้ก็ห้อยถลอกอันนี้ก็ห้อยซ้ำเป็นไปช้างอันนี้น่ะ
อืม
ฮะ บอก ยามดอกยามดอกกินก้อนกินก้อนยืมผ้าไปจับตีนนะ คันว่าหมู่แกล้งน่ะดูบ่ดินน้ำหมู่เด้อคนนั้นน่ะเด้อไปไกลๆคนนั้นเด้อ บ่ไปใกล้บ่อยู่ใกล้แล้วเด้อเพราะว่าอยู่ใกล้แล้วเราสิเราสิตีอีกแล้ว เดี๋ยวฉันก็ว่าเราแกล้งเจ็บๆได้บอกชาวครูเด้อ บอกชาวครูอัน คนนี้น่ะแกล้งหลาน แล้วเราก็ส่งขึ้นห้องสาม ไผขี้ดื้อส่งขึ้นเลย แซ่บได้ดอก เออยุงยุงยุง ยุง อุ้ย อืม อร่อยมากมาก อร่อยมากมาก
อร่อยมากมาก
<laughs> กินโชว์อ่ะกินอ่างพระจันทร์ว่า มัมเลย มัมมัมมัม ต้มเส้นต้มผักใส่หมูสับ จืดเนาะมีน้ำจิ้มราดด้วยเนาะ
อืม จุดนึง
จืดหน่อยนึง
อืม
เป็นยังกินเด้อพอดีแล้ว แซ่บ เนี่ยบรอกโคลีนะกิน
อืมไข่ตุ๋น
เออไข่ตุ๋นแม่นแหละใส่ไข่ลงไปนำ นั่งจับเจื้อนั่งจับเจื้อกิน อืมข้าวจนเบิดจานไปลงไปเนาะ เรียบร้อยข้าวเบิดจานหนึง ตักให้เพิ่นหน่อยหนึงเด้อยานเพิ่นกินบ่เบิด เอาไข่นะตักเทื่อละหน่อยไข่อ่ะ อืมมัมเลย แซ่บเลยฮึบอู้ขี้มูกไหล <laughs> ได้เดี๋ยวเอาเอา เอานางเบิ่งลูกกินก็มีความสุขแล้วนี่ป้าดุงเอ้ย หิวแห้งบ่ลูกบ่ นมได้กินอยู่ว่านมแม่ไปให้ อืม ได้ยินไอ้ตีหนึ่งแล้วแม่แล้วว่าว่าเราเอาไปสองกล่องมีคนญาติแล้วกล่องหนึ่งแม่นบ่ เอ้าคือได้ยินเราบอกแม่แล้วว่า
น่ะกล่องไหนจะกล่องนักกุนนั่นน่ะคือกล่องฮาชับ
เออนมคิวคือดินบ่เออมันลงกันแน่เนาะ
กล่องฮาชับ
พอจังหวะลงกันได้มื้อนั้นน่ะเนาะ แล้วลงกันของไอ้ตีหนึ่งอะนะ
เอาแล้วชื่อเอาเลยไปเลย
เราซื้อเอาแต่ว่านมของเราเป็นรสฮันนี่บ่ดินของรสจืด ของเรารสน้ำผึ้งบ่ ที่ว่าเราเจ้าลงกันมื้อนั้นน่ะนะ
อืม
<laughs> แล้วเอาไปชงกล้องแม่แล้วว่ะ หมูญาติ
กล่อง ต้องไม่คู่จบกล่องบ่
มีแม่แล้วว่าเอาเข้าไปสองกล่อง หมูญาติแล้วว่าจากกล่องหนึ่ง
อืมไม่ง่าย
อืม
เอาไปเลยจับ
ดีนะของไผของมันนะเนาะ
อืม
นมเอาไปผู้ละกล่องเนาะ ชาคูก็ต้องเอาของไผของมันเนาะ
อืม
ในห้องดินนี่มีคนญาติดินบ่
ไก่แอปเปิ้ล
ไข่แอปเปิ้ล
เฮ้
โอ้ กินแปลกแท้อู้กินใหญ่แท้นี่ อือค่อยๆค่อยๆเช็ดมูกเนี่ย เช็ดมูกอืม กินไข่แอปเปิ้ล เฮ็ดไปที่ทะเล <laughs> เนี่ยได้
ไก่ย่าง
เมื่อเช้านี่หนาวหนาวใช่ป่ะ หนาวหนาโอ้ยหนาวหนาได้แม่หนาวมือเด้ มือถุงมือใส่เด้อไหมเด้อใส่ถุงมือก่อนไปเด้อ
อะไรอยู่
ถุงมือน่ะ อยู่ในอันว่า
เป็นน่ะความเป็นน่ะคือไหม
อืมคันเย็นหนาใส่แมส หมวกกันน็อกมันบ่แว่นบ่เต็มหนาเด้
เราก็จะไปรุ่นฉิมจะบ้าง
<laughs> โยนถิ่มใช้เอาไว้ท้องรถน่ะ อืมกินแซ่บเลยเช็ดแน่เพื่อน โอ้ยแซ่บนัวแซ่บนัวกินกินเนี่ยมาเลี้ยงนับเด็กนะวินมากระจายอยู่เนี่ยเนี่ยแม่รัดนั่นเลี้ยงไว้แล้วก็เพิ่นไว้โยนถิ่มในดินแม่ชุแม่รัดชอนเพิ่นอยู่แม่รัดชอนนับ
ยุ่นฉิมบ่
แม่รัดชอนว่า หมาห้องไม่ไรวินหมาห้องอมอสิบ่อือสิได้ <laughs> วินได้ หมาห้องอมออือว่ะหมาห้องอแบสิบ่อือว่ะ <laughs> เลยซั่นแล้วเพิ่นก็นั่งเบิ่ง TikTok เอื้อยเลย
ติ๊กตัก
เออ TikTok เชอรินนะนั่งเบิ่งลิ้นเต้นนะ
นั่นนั่นอันนี้เขาเอ้ยเขาเราเขียน
เออ แม่
อ่ะอ่านชื่อทิมบ่ะ
อ่ะแม่แล้วลักไปปะวะแม่แล้วนะมาปาไว้นะแม่แล้วก็เราเลนเลยได้อาอินเลย
แดง
เราย่านน้องวินเลนนำเลย
ว่ะ
อืม เฮ็ดทรงผมงามแต่มื้อนี้สาวคู่คนใดเฮ็ดให้ ทรงผมใส่หมวกกันน็อกบ่ได้
อ่ะ อ่ะ
สาวคู่ดาพาเฮียนยังมื้อนี้ไม่ได้เห็นว่าตบตบกอง แม่พาเฮียนยัง
ต้องลงมาจังมา
เออ
มาแล้ว
บ่แม่น ลองลองบ่แม่นบ่แม่น ลองให้ฟังดูฝนเทลงมาซิมน้ำเนี่ย อืมกรอบค่ะ
คนเทลงมาเรื่องมาเรื่องมาเนื้อขอลุงนะก็ลุงน่าใส่เครื่องเครื่องก็ปักก็ก็ปักก็ปัก
อืม
ไม่ใช่ค่ะเปรี้ยวคือกับเปรี้ยวคือกับเปรี้ยว
อืม
แม่จับเจ้า เอาดูข้างล่าง จับแม่ข้างล่าง
อืม
อ้อแม่กี่นู่นมันก็นู่นมันก็นู่น
อืม
ตอนหลังแค่สมัครยาก็ครับแต่ไปตอนว่าไปแล้ว
คือบ่เฮ็ดน้ำติดติดจิ
ไปตอนนี้ หากัน
นั่งกับเจ้านั่งกับเจ้า
ค่อยนี่กับค่อยจะแขวะค่อยลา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 
เก่งโอ้ชมเชยชมเชย โอ้เป็นตายเจียวไข่ให้กินอีกอยู่นี่ กินไข่เจียวกับหมายเปิ้ล กินที่ได้ย่างน่ะ หิวแห้งอีดีเบิ่งชงนี่ปลาดุงเลยเนาะ เจียวไข่สองฟองจนเบิดข้าวจานนึงกับเบิด ต้มผักอีกผักกินเนี่ยกินยังแน่ผักนะ
ผักโคลี่
ผักโคดี้เฮ็ดเนี่ยกินได้ไหมอ่ะ เอาบ่วงเอาดอก มารีกินอยู่ในเฮือนพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าอยู่นอกมันลมลมตีขี้ฝุ่นขี้ดินอู้อู้มาน้องพี่น้องพี่นั่งน้องกินน้ำปลาดุงเจียวกัน มาไว้เราจะมาเฮียนหนังสือเนาะให้ตาดำกินก่อนพี่น้องเลยเนาะ อิ่มเลยบ่ แช่ดื่มมันนะ น้องวินเรามาเขียนอันนี้แหละเขียนสีชมพูของดินนั่นแหละ แล้วก็มักสีชมพูดินเลย วินนะ เจอเด้ เจอเด้ มา กินข้าวอิ่มแล้วลงเนาะ ลมช่ำพี่น้องเอ้ยข้างนอกก็ได้ ตีประตูลางปังปังอยู่หนาวช่ำ
มันมาออก
หากันมันบ่ออกไม่ได้บ่อยู่ยังบ่เชื่อ มันบ่ออกแล้วซื้ออันไหนมาให้ก็บ่ออกบ่ออกเมื่อยน้ำปากกาดินนี่ สีดำ เก็บฝานไว้นี่
พี่ดำก็มาออก
เขย่าอยู่ วิธีการบ่ออกแท้ซื้อมาสองสามอันเลย
มันก็มาออกคือกัน
เป็นยังก็บ่ออกอ่ะ เป็นยังไง
สีฟ้าจัก สีฟ้าออกไปจัก
อ่า ใช่สีฟ้า
ว่าสีฟ้า
โอ้ยอยากนอนเลยบัดนี้ จะได้ปูสีฟ้าไปเลย
สี
สีฟ้ารุ่นเลย
อืมเด้ อืม
มิกดิเออเอาไป
อืม มันออกอยู่
เออเพลงดิ กินข้าวอิ่มเลยเบงอ่องล่องแล้วปลาลงเลยบาทนี่ มีแต่สิอาบน้ำแล้วก็นอนแต่หัวแรง
นี่ก็มาออกคือกัน
ตอนนั้นมันเป็นอันมากระดาษหมื่นดิ เจ้าเขียนปื้มเออวินเขียนปื้มไปดิ อ่ะ เอ้เบิ่งค่ะเปิดเบิ่งเห็นว่าหูวินเขียน วินนี่เขียน
ให้เขียน
วินนั่นแหละ นั่งเขียนกับแม่
วินนะ เงี้ยนี่
ผีปุ้ย วินไว้ทูบผีปุ้ยนี่แหละเพิ่นเขียนนะนี่ แม่ป้าไว้เขาเดียวแม่ไปปอกแอปเปิลให้โดด
ให้ปิปุ้ยวะ
เออโอ้ยเจ็บนั่งท้องกัน
แล้วก็ให้ปิปุ้ยได้นะ
อ้าวเราเก่งว่ะ มานั่งพี่มานั่งพู
แม่ให้ให้เราอ่ะ
โมเดลลองวิธีเองเอาเขียนกอไก่เบิ่งดู เนี่ยกอไก่กอไก่ เขียนให้เบิ่งดูมื้อนี้ได้ตัวหยังเพิ่นให้เขียนได้ยังมื้อนี้
เอ้ย
ได้ยัง
ขี่แบบนี้แล้วก็
เออ
ลงวันนี้
ไม่ใช่
เด็กหาเลย
เออเลขห้าเลขห้าคิดไปสิ
อืมแล้วก็เลขโคกแบบนี้ได้
เห็นดูเห็นงามๆอยู่ อ่ะเลขห้าก่อนเห็นเลขห้าโอ้
มันนี้ได้ไม่ได้
งามงามงามมื้อนี้เห็นเลขงาม
แล้วก็ให้แบบนี้
เลขเจ็ดบัดนี้ อ่ะเฮ็ดดูเฮ็ดดูเลขห้าเลขห้าเลขหก เลขห้าขีดเลขหก
เลขโคก
เลขห้าก่อนนะจังเลขหก
บอกยัง
บ่นี่นี่เฮ็ดเลยพ่อแม่ เบิ่งมึงใจเฮ็ดบ่เป็นบ่ เด้อเด้อเด้อมันเฮ็ดจับบังซ้ายได้นี่จับบังซ้ายบ่เคยได้นี่
อาตู ตูนตู
อ้าว เบื้องซ้ายบ่เคยเด้อเบื้องซ้าย
ข้างเบื้องใจเคยอยู่
เคยอยู่บ่ปะลุง
แค่เบื้องขวดในห้องไปเคย
อันนี้ในเบื้องซ้ายตัวนั้นเบื้องขวา
ป่านนี่เบื้องขวา
เออถูกต้องแล้วเบื้องขวานั่นน่ะเบื้องขวาละเกียนหนะมันยังออกน่ะเอาเข้าไว้เอาเข้าไว้เดี๋ยวมันจะถึกเสือดินะ เฮ้ยมันจะถึกเสือจ้ะ เอาเข้าปิ่นทางนั้นเข้า
กอไก่
กอไก่เกี่ยวหลายแท้ เกี่ยวว่าเดียวพอเออคือแล้ว
กอไก่
เออเอองามขอไข่บัดนี้
กอไก
เออขอ่ไข่อะลงเออเฮ็ดเป็นแล้ว
คอควาย
ขอควายออกนอกลูกออกนอกขอควายนะอันเขาในเขียน
งองู
งองัว อืมอืมอืม งองัวไปจันบ่
จอจอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเจาเจาะกันเลย เจาเจาะกันหน่อยลงหน่อยลงมันจะเพื่อใส่น้ำก็เจาเจาะนะ
อืม
ไปอย่าไปลงเลยเนาะกินข้าวอิ่มแล้วเขียนมันตามเขียนหนังสือก่อนเอาเข้าเอาปากกาเอาเข้าปากกาเข้า เดือนเดียวน่ะที่เขียนได้อะ ได้จังไปซื้อใหม่ได้ซื้อมา หลายอันแต่มันมีแต่อันเขียนบ่ออกบ่ออก อย่าอุ้มอย่าอุ้มไปสบายดีป้าดุงเลย ไปอาบน้ำ
สวัสดีบ้าง
บ๊ายบาย
อะไร
อาบน้ำก่อนเด้อป้าดุง
อันนั้นกันได้ปะลง
หนาวช้ำ
หนาวช่ำ
<laughs> หนาวจังบัดแล้ว
หนาวจังหมดเดียว้
ไปเด้อเด อบ๊ายบายป้าดุง
อยากไปเรียนประตู
อุ้ย